สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองมองร่างกายของเราในมุมที่ต่างออกไปกันสักหน่อยนะครับ ลองมองมันในฐานะสุดยอดเครื่องจักรกลชีวภาพ ที่ทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบมาอย่างน่าทึ่ง เรามาเริ่มกันที่ไอเดียหลักเลยครับว่า ร่างกายของเรานี่แหละคือเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูงมาก คำถามเปิดเรื่องของเราในวันนี้ครับ การเป่าแตรกับการนั่งไขว่ห้างเย็บผ้า มันมีอะไรที่เหมือนกันคำตอบมันซ่อนอยู่ในกล้ามเนื้อสองมัดที่มีชื่อเฉพาะมากๆครับ และพอเราคุยกันจนจบเรื่องนี้ รับรองว่าจะเข้าใจที่มาที่ไปของมันอย่างแน่นอนเลย ดังนั้นเพื่อที่จะเข้าใจว่าเครื่องจักรสุดซับซ้อนนี้ทำงานยังไง เราต้องย้อนกลับไปดูที่พิมพ์เขียวของส่วนประกอบหลักๆ ของมันกันก่อนครับ คืออย่างนี้นะครับ การออกแบบหรือสถาปัตยกรรมภายในของกล้ามเนื้อเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลยว่า กล้ามเนื้อมัดนั้นๆ ถูกสร้างมาเพื่ออะไร เพื่อความแข็งแกร่งทรงพลัง หรือเพื่อการเคลื่อนไหวที่คล่องตัว เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากส่วนประกอบเล็กๆ ที่เรียกว่ามัดใยกล้ามเนื้อหรือ fascicle เนี่ยแหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ว่ามันเหมือนกับเส้นใยเล็กๆ หลาย ๆ เส้นที่ถูกมัดรวมกันเป็นกำซึ่งรูปแบบการจัดเรียงตัวของมันนี่แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดรูปร่างและหน้าที่ของกล้ามเนื้อ ทีนี้จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือเราจะเห็นการแลกเปลี่ยนเชิงวิศวกรรมที่เกิดขึ้นในร่างกายเราเลย คือกล้ามเนื้อแบบขนานเนี่ยจะให้พิสัยการเคลื่อนไหวที่กว้างกว่า ส่วนกล้ามเนื้อแบบขนนกก็จะอัดแน่นไปด้วยเส้นใยที่มากกว่าทำให้มีพละกำลังสูงกว่ามากเลยครับ ส่วนกล้ามเนื้อแบบบรรจบ โอ้โห อันนี้เหมือนกับเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์ของร่างกายเราเลยครับ เพราะมันสามารถดึงในทิศทางต่างๆ กันได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะทำอะไรในตอนนั้น โอเคครับ พอเราเข้าใจเรื่องโครงสร้างพื้นฐานกันแล้ว ทีนี้มาดูส่วนที่สนุกไปอีกขั้นกันดีกว่าครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่ากล้ามเนื้อใช้หลักการฟิสิกส์ง่ายๆ มาสร้างเป็นการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนได้ยังไง เชื่อไหมครับว่าทุกๆการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน มันคือตัวอย่างของระบบคานดีๆ นี่เองครับ กระดูกของเราทำหน้าที่เป็นคาน ข้อต่อคือจุดหมุน ส่วนแรงที่กล้ามเนื้อสร้างขึ้นก็คือแรงกระทำเพื่อเอาชนะแรงต้านหรือน้ำหนักต่างๆ นั่นเองครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองมาดูเครื่องมือง่ายๆ อย่างรถสาลี่กันก่อน และนี่แหละครับคือภาพที่โชว์ให้เห็นเลยว่าร่างกายของเราเนี่ยใช้หลักการเดียวกันเป๊ะๆกับรถสาลี่เลย ตอนที่เราเขย่งปลายเท้า กล้ามเนื้อน่องของเรากำลังทำหน้าที่ยกน้ำหนักตัวทั้งหมดขึ้นมาครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญของการทำงานแบบคานนี่ก็คือกล้ามเนื้อจะต้องมีจุดยึดที่มั่นคง ที่เรียกว่าจุดเกาะต้นหรือ origin และก็ต้องมีปลายอีกด้านที่เคลื่อนที่ได้ที่เรียกว่าจุดเกาะปลายหรือ insertion ครับ เอาละครับ แล้วเรื่องราวมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะในความเป็นจริง กล้ามเนื้อแต่ละมัดเนี่ยแทบไม่เคยทำงานเดี่ยวๆเลยครับ แต่มันจะทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กที่มีการประสานงานกันอย่างดีเยี่ยมเลย ในทีมนี้เนี่ยก็จะมีกัปตันทีมครับ เราเรียกมันว่า agonist หรือ prime mover ซึ่งก็คือกล้ามเนื้อหลักที่รับผิดชอบการเคลื่อนไหวนั้นๆ โดยตรงเลย แล้วเมื่อมีตัวเอกก็ต้องมีตัวที่ทำงานตรงข้ามกันใช่ไหมครับ นั่นก็คือ antagonist แต่มันไม่ได้แค่ต่อต้านนะครับ หน้าที่ของมันคือคอยควบคุมความเร็ว และความนุ่มนวลของการเคลื่อนไหว ลองนึกถึงเบรกของรถยนต์ก็ได้ครับ ที่ช่วยให้ทุกอย่างราบรื่นไม่กระตุก นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ช่วยหรือ synergist ครับ กล้ามเนื้อพวกนี้จะคอยสนับสนุนกล้ามเนื้อหลัก ให้ทำงานได้ง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่เราเริ่มออกแรงเคลื่อนไหวใหม่ๆครับ และสุดท้ายครับ เรามี fixator ซึ่งเปรียบเสมือนฮีโร่ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเลยครับ หน้าที่ของมันคือการล็อกกระดูกส่วนอื่นให้อยู่นิ่ง ๆ เพื่อให้กล้ามเนื้อหลักมีฐานที่มั่นคงในการออกแรงดึงสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ พอพูดถึงกล้ามเนื้อเนี่ยในร่างกายเรามีเกือบ 700 มัดเลยนะครับ แค่ฟังก็รู้สึกว่าการจำชื่อทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยชื่อของมันถูกตั้งขึ้นมาอย่างเป็นระบบและมีเหตุผลมากๆเลย คือนักกายวิภาคศาสตร์เขาจะใช้ลักษณะเด่นๆ ของกล้ามเนื้อมาเป็นคำใบ้ในการตั้งชื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่มันอยู่ รูปร่างของมันขนาด หรือแม้กระทั่งทิศทางของเส้นใยทำให้ชื่อของกล้ามเนื้อแต่ละมัดเนี่ยเหมือนเป็นคู่มือฉบับย่อที่บอกข้อมูลสำคัญๆของมันเอาไว้เลยครับ อย่างเช่น ชื่อยาวๆ อย่าง extensor carpi radialis longus เนี่ยนะครับ ถ้าเราค่อยๆ แกะไปทีละคำเราก็จะพอเดาได้เลยว่า อ๋อ มันเป็นกล้ามเนื้อที่ยาว อยู่ใกล้กระดูก radius ทำหน้าที่เหยียบบริเวณข้อมือ เห็นไหมครับว่าเราแทบจะบอกหน้าที่และตำแหน่งของมันได้เลย โดยที่ไม่ต้องเคยเห็นมันมาก่อน และทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาที่คำถามที่เราทิ้งไว้ตอนแรกสุดเลยครับคำตอบก็คือกล้ามเนื้อ buccinator หรือกล้ามเนื้อนักเป่าแตรนี่แหละครับ ที่ใช้ในการบีบแก้ม ส่วนกล้ามเนื้อซาโตริสก็ได้ชื่อมาจากภาษาละตินที่แปลว่าช่างตัดเสื้อ เพราะเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานตอนเรานั่งไขว่ห้างนั่นเอง เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นทั้งพิมพ์เขียวการออกแบบ และหลักฟิสิกส์เบื้องหลังการทำงานของกล้ามเนื้อกันไปแล้ว ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญครับว่าทำไมการดูแลรักษาเครื่องจักรสุดมหัศจรรย์นี้ ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คือเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ส่งผลแค่กับกล้ามเนื้ออย่างเดียว แต่มันเป็นการกระตุ้นให้ระบบต่างๆ ทั่วทั้งร่างกายทำงานประสานกันเป็นท่อๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบหัวใจที่ต้องสูบฉีดเลือดเร็วขึ้น ระบบหายใจที่ต้องทำงานหนักขึ้น หรือแม้แต่ระบบผิวหนังที่ช่วยระบายความร้อน ทุกอย่างทำงานสอดคล้องกันอย่างน่าทึ่งครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองคิดดูนะครับว่า เมื่อเราได้รู้หลักการทางวิศวกรรมที่อยู่เบื้องหลังร่างกายของเราแล้ว มีการเคลื่อนไหวไหนบ้างในชีวิตประจำวัน ที่เราอาจจะมองข้ามความมหัศจรรย์ของมันไป เพราะไม่ว่าจะแค่การก้าวเดิน การหยิบของ หรือแม้แต่การหายใจ ทั้งหมดนี้คือผลงานชิ้นเอกของวิศวกรรมชีวภาพ ที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาครับ